ສຸກສະບາຍດີ ສະບາຍດີ FC ທຸກທ່ານທຸກຄົນທີ່ຕິດຕາມເຂົ້າເບິ່ງເຂົ້າຊົມທາງຊ່ອງป้าเม้า ສະບາຍດີຍາມແລງເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຝົນຕົກໂປຍປາຍຢູ່ເບິດມື້ເບິດເວັນ ລິນຢູ່ແຊະແຊະແຊະຢູ່ມື້ນີ້. <coughs> ເດີນທາງມາໄກເຕີບພີ້ແຫຼະ ຢູ່ມົ້ງເມັງເກືອບຮອດນາ ເກືອບຮອດນາສາວແພງ. ຈຸດປະສົງເຮົາອອກມາມື້ນີ້ກະມາເບິ່ງຕົວຈິງວ່າເປັນຈັ່ງໃດ ຊິພາມາເບິ່ງ. ป้าเม้าກໍໄດ້ຍິນຕັ້ງແຕ່ນຳສາວແພງ ແລ້ວກະຜົວຂອງລາວເວົ້າໃຫ້ຟັງ ຜົວຂອງສາວຫຼານ ແຕ່ວ່າป้าเม้าບໍ່ທັນເຫັນສາວຫຼານ. ນີ້ເນາະ ທາງເປື້ອນຫຼາຍ. ป้าเม้าແຂ່ງຝົນມາ ຝົນຕົກລິນໂປຍໆ. ຊິພາໄປເບິ່ງເນາະວ່າເປັນຈັ່ງໃດ. ສາວຫຼານນີ້ນອນປ່ວຍຢູ່ ຕາມທີ່ສາວແພງເວົ້າໃຫ້ຟັງ ແລ້ວກໍຜົວຂອງລາວເວົ້າໃຫ້ຟັງນີ້ເປັນຫຼາຍໂລກວ່າຊັ້ນ. ແລ້ວກໍນອນຢູ່ພີ້ແຫຼະ ເຮືອນລາວຢູ່ພີ້ ຢູ່ປ່າພີ້ ລາວຢູ່ນຳນາພີ່ນ້ອງ ລາວຢູ່ນຳນາເນາະ. ເວົ້າງ່າຍໆກໍຄືມາປຸກເຮືອນຢູ່ນາ ສະເພາະສ່ວນໂຕຂອງລາວຫັ້ນນະ. ແຕ່ວ່າພໍ່ກັບແມ່ລາວນະຢູ່ພຸ້ນ ຢູ່ບ້ານໜອງແຕ້ພຸ້ນ ແຕ່ວ່າພໍ່ກັບແມ່ລາວກະອອກມາເບິ່ງຄືກັນ. ປານນີ້ป้าเม้าຊິພາຜູ້ແຫຼະໄປເບິ່ງຕົວຈິງເນາະ ວ່າປ່ວຍສ່ຳໃດ ແຮງຄ່ອຍສ່ຳໃດ ສະພາບເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ໄປເບິ່ງໄປຊົມນຳກັນ. ຍ່າງມາໄກເຕີບແລ້ວ ໄປເອີ້ນป้าเม้า ໄປເອີ້ນສາວແພງໄດ້ນີ້ເນາະ. ສາວແພງຢູ່ນາພຸ້ນ ป้าเม้າຍ່າງໄປເອີ້ນສາວແພງ ເພາະວ່າທາງມັນເປິເປື້ອນແຮງ. ຈຸດປະສົງທີ່ป้าเม้าມາມື້ນີ້ກະບໍ່ໄດ້ມາມືເປົ່າໄດ໋ພີ່ນ້ອງເນາະ. ມີເງິນເລັກໆນ້ອຍໆນີ້ ເງິນກະป้าเม้าແບ່ງອອກມາຈາກທີ່ອ້າຍແມັກທິວຝາກມາແຕ່ກ່ອນພຸ້ນລະເນາະ 200,000 ກີບ ແລ້ວກະມີເຂົ້າເຈົ້າສານ 10 ກິໂລ ແລ້ວກະມີປາທູແດ່ ໄຂ່ແດ່ ຂະໜົມແດ່ເນາະ ມາໃຫ້ລູກສາວຫຼານ ເອົາມາຝາກລູກສາວຫຼານ. ແຕ່ວ່າລໍສາວແພງກ່ອນເນາະ ເປັນນ້ຳໃຈຂອງອ້າຍແມັກທິວພີ່ນ້ອງເນາະ. ອ້າຍເພິ່ນວ່າ พอแบ่งก็แบ่งหั้นนะเนาะแบ่งไปก่อนอ้ายเพิ่นว่า ดูแลคนจำเป็นไปนำ เงินจำนวนนี้ก็แบ่งหลายทางเลยพี่น้องเนาะทางไปซื้อยาให้ครูบาอาจารย์ทั้งที่สว่างใต้แน่ แล้วก็แบ่งมาทางสาวหลานพี่แน่เนาะ ขอบอกขอบใจอ้ายแม็ทธิวหลายๆบุญหักษาได้เด้อ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ เจ้าแพงยางมาแล้วพี่น้อง ธรรมศาสตร์อีหลีเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง FC ทางเมืองนอกคือสิมักอยู่บรรยากาศแบบนี้
สบายดี
สบายตา
ทาแป้งอีกได้ ลูกหยา
ย่างลัดมา
ดูผมมี
ลกหญ้าไปขึ้น
เอา
พาไปเบิ่งก่อน
บ่ได้เอาหยังบ่ ล้าน ล้าน เอา
คือเงียบแท้
ขึ้นสมอง ล้าน นอนบ่ หรือว่าพากันฮุบกันเข้าบ้านแล้วบ่นึงได้ ล้าน
วังได้ยังเห็นน่ะบ่าวกาอยู่ได้ แล้วขุดขี้ดินอยู่นะ
บ้า ฮะ ไปโรงหมอใส่
ไผพาไป
ให้พาไปน่ะ
พาไปหาหมออีกแล้วพี่น้อง
ยังบ่ได้มาอยู่
ไปถามน้ำลาวดูไผอ่ะนะ
พอแล้ว
เออ เพิ่นย่างหันแต่ได้บักคำหน่อย อ่ะติดตามชมมื้อนี้มาสองสองได้พี่น้อง ทั้งสองสาวแพงสองป้าเมา สอบถามแล้วเนาะเพิ่นไป แบบว่า ไปกระต่ายบ่ไปกระต่ายเราเลยไปซะละว่ะพอแล้วว่ะ มัน ทุรนทุรายที่มันทรมาน ไปเอาน้ำออกพี่น้องเนาะอันนี้เราให้ฟัง น้ำในท้องนะมันท้องไข่
FC ว่าให้เอาน้ำออกคันเอาน้ำบ่เอาน้ำออกแล้วมันหายใจผืด
และแข้งขากระบวม
ไปไปลูก
ไปนางแพงผู้ไปลูกไป
โอ้ยเกิบ
และแข้งขากระบวมเลย
ห้ามบ่ใส่เกิบมาลูก
ไปนางแพง เอามีกระแจบอกแพงไปครับเอามาไปแพง ผู้กระแจอยู่รถผู้
โอ้ยเอารถไปจังสิขาดเนาะ
ไปที่ว่าสิเอาไปเขามาฮอดเดินนะ ไปลูกขึ้นเทิงไป โอ้ย ไปดูดเอาน้ำออกมีพี่น้องฝากเงินมาพี่น้องทาง ผัวเก่านาง ฝากเงินมาให้หลานไปปลายนี่แหละไปดูดน้ำออกกระ800,000แล้วว่าสัน ได้หารถ เจ้าของ ผู้ขายหมูพ่อค้าขายหมูวันน้องแต่อะไรพี่น้อง พาไปว่าสันหารถ เพิ่นพาไปหาหมอ แบบนอนบ่ได้ที่ท้องไข่อีหลากอีเลือนะ ชีวิตคนเฮานะมันบ่แน่บ่นอนได้จักสิแนวใดเนาะ เฮ้ย บ่สุดบ่ยัง เว้านำผัวเรา เว้าให้ฟังนะที่เอามานะ หนึ่งมาคือหลายโรคสองมาแล้วก็บ่มีเงินรักษา การที่เฮาสิไปหาหมอ แขวงสะหวันนี่ก็ใช้เงิน หลายเนาะจังไปได้หลายจังใดพี่น้องก็สิหลักหมื่นลงมานะ หลักพันหลักหมื่นนะเว้าเงินบาทก็จังไปได้นะ มันไกลเนาะค่าใช้จ่าย ค่านู่นนี่นั่น ก็ว่าไป
ได้ยังแน่นี่
อุ้ยนมใหม่แน่ว่าซั่น
นั่นเลยเอามามื้อน่ะนมมาให้แน่ เนี่ย
นมคือว่าเอาเว้นเนี่ยวะ
แม่นเบิดบ่นี่ก็
ปลาทูไข่
มาบัดบ่พอคนโซ่เนาะ
บ่เป็นหยังเอาไว้ ให้ได้มีประต่างประตู
มาบ่พอคนโซ่ซะมียังแน่นี่เนาะ
ให้ พ่อก็ให้พ่อให้ลูกเราเลยแลกกินแนวกินได้
อันนี้ก็แม่นบ่
กะไข่กะ
ข้าวเจ้าบ่นี่
ข้าวเจ้าอันนี้10 กิโล พ่อเรานี่ก็ป่วยเลยได้พี่น้อง แต่ว่าพ่อบรรเทาไปมาได้ ตอนน่ะปีน่ะเฮาว่าเจ้าสิบ่ยั่งได้นะบ่าว ตอนสาว่าเจ้าเป็นแห้งอะไรจนสิบ่ยั่ง
จนใส่ออกซี่ว่าซั่นเนาะ
ใส่อกซี่
ใส่เท่าได้เสือใส่ละวะ หากยังรอดมาได้
มาขึ้นมาเลย
บ่ฮอด
กันหากสั่นแล้ว
บ่ฮอดหยานบ่เป็นหยัง
เรียบร้อยนะ
อันนี้ข้าวเจ้าเมียนมาให้คนโซ่แหละ
นั่นน่ะบ่าว มีไข่น้ำเด้อนะบ่าวอันขนมนางลงลูกล่ะ
นาลงนาลง
นางลงได้ขนมกินได้มื้อนี้
ไข่ถาดหนึ่งบ่
ไข่แตะหนึ่งแม่น มีผู้ใหญ่อันใจดีเพิ่นนั่นน่ะ
นางลงนางลงอย่าไปวนกับเพิ่น
อันนี้
เอามาให้เอาลูกนางลงนางลงลูก
อันนี้
นางลง
นางลงลูกล่ะโอ้ขอบใจเด้อ
สบายดี
เอาขอบใจเด้อ
สบายดี
ได้
ของไผกะป้าเมาคือสิบอกเลยติเนาะ
ของ อ้ายแม็กทิวแบ่งเงินอันนั่นแหละมาให้เงินที่ผากมาตะกี้นะแบ่งส่วนมา ทั้งซื้อยาให้ยาคู่สีสว่างแน่ทั้งเอามาพี่แน่ ทั้งอันเติมเลือดให้ยาคู่เกแน่ค่าใช้จ่าย
ใส่ได้บุญหลายนะ
ทุกสิ่งทุกอย่างแม่นอยู่ในเงินนะเบิดที่เพิ่นฝากมานะ
ทำอะไรก็ได้แล้วนะ
ซอยเนี่ยพออยู่วัดกับซองสามวัด
อันขอบใจเพิ่นแน่อันนะบ่าว
ขอบใจเด้อผู้ที่มาช่วยเหลือ
โดย
ให้ห่างให้มีไปเมื่อหนาบ่ให้ทุกข์ให้ยากเลยให้ร่ำให้รวย
โดย สาธุ
มาช่วยนี่ก็สาธุแล้ว
โดย
ช่วยเหลือก็ได้
พ่อเพิ่นอันนี้พี่น้อง
มีหยังก็ เบิ่งไปเรื่อยๆนะ
โดย
คันว่าสิก้มมากบากแบนมักสิบักแบนแลนเอาหลายมันก็บ่ได้เนาะ
แม่นแล้วแต่เพิ่นนั่นคิดเห็น
แล้วแต่ศรัทธาสิทานก็แม่น
แม่น แล้วแต่น้ำใจเพิ่น
ของให้จับได้ก็เอาได้ให้หน่อยก็เอาหน่อยให้หลายก็เอาหลายทางนี้บ่ได้ติ
โดย
จำได้ก็ได้
และอันเงินคำกำแก้วได้สนะบ่าว
ได้ทำได้ก็ดีใจ
ได้สำได้ก็ดีใจดอกคันว่าเป็นการทำแก้
อันเฮาสิเอาเงินไว้น้ำเจ้าเลยเด้อ บ่เป็นพ่อก็อยู่สุดน้ำพ่อเลยเนาะ
บ่ตัวนะคันว่าเท่าใดก็เว้ากันโลดแหละ
เอ้านั่ง พอได้อันบ่พอได้ให้ซื้อหยังก็จำเป็นหั่นแหละนะว่า 200,000
คันว่าเงินเท่าใดจักแสนก็บอกกันมาก็สิได้หั่นแหละ
แบ่ง
200,000
เนี่ย
พอได้ตื่มแถมกันเล็กน้อยก็
คันว่าใส่จ่ายอยู่ห้องหมอบ่พอก็พากไป
ซื้อกับข้าวกับปลาแล้วแต่เจ้า
ก็สิหั่นแหละแนวมัน และคันว่าสิ
เอายกใส่
พ่อแม่โดย
เอาไปให้ก็ได้
โดยโดย
ตาม200,000
โดยมีบ่หลายนะบ่าวเอ้ยเฮาแบ่งมา
แม่ แม่นแม่นแม่น
แบ่งหันแบ่งนี่เงินน่ะ
แม่นแหละ
ก็ซื้อนี่ซื้อนั่นก็เบิดหลายอยู่ได้นี่
ซื้อข้าวสารแหน่ซื้อไข่แหน่แต่หนึ่งซื้อปลาทูแหน่ขนมแหน่
ข้าวเจ้านี่คู่มื้อนี่ก็โลละ20,000แล้วเนาะ
แม่นได้
แม่น
ขึ้นแล้วบ่โลเท่าใดเดียวนี่
ถามผู้ชี้โลดจัก
ถามผู้ซีโลดนะ
ถามโคกซีเพิ่นว่าซาแพงว่าโล 20,000นี่ก็ยังว่าแพงเลย
ขึ้นเลยได้ละ ขึ้นเลยได้เราอ่ะ
อ้าวมันต้องตลาดที่เจ้า
กะบ่าวแล้วว่าบ่แม่น
โล
25 30พุ่นบ่
ต้องตลาดเจ้าโลจักพันเอา
จักแหละ
นี่
เฮาน่ะข้าวเจ้านะเฮาข้าวเจ้าน่ะบ่ได้ขายปีนี้
เท่าได้สนะบ่าว เท่าได้สนะบ่าวท้องตลาด
มีแต่ยายพี่น้อง
เฮาบ่ได้เข้าไปถาม
เฮาถามลุงท้าฮู้ดอก ท้องตลาดตอนน่ะ 22,000
ก็จังว่า 25
สิถามใหม่อยู่ท้องตลาดเท่าใด
ขายตามบ้านนอกเฮานี่ขายให้กันน่ะ20,000
แม่นบ้านนอกแบบแบ่งให้กันกินน่ะ 20,000
อ้าวก็ใจ
หากข่อยนี่บ่ได้เงินพอกี่ได้ข้าวเจ้านี่ข่อยมีแต่ยายให้พี่น้อง
นะท่าน
ไผมาก็เอาให้ไผมาก็เอาให้
ท่านก็ได้บุญ
แม่นแม่น
ของโตเกิดชาติหน้าโตก็เป็นห่างเป็นมีเป็นดี
ทานเฮาก็
สาธุแล้วเนาะบ่าวเอ้ย
โดย ไผอันนั้นน่ะ
ท่านเข่าก็เป็นเขาญาติสี
สาธุเนาะผู้ใหญ่ ก็สิเห็นในคลิปสาวแพงแน่แต่ว่าป้าเมาว่าสิพามาเบิ่งตัวจริงแต่ว่าบ่เห็นซะ บ่เห็นเนาะอยู่ห้องหมอบ่
ท่านยังได้ ท่านเขาได้ไป เสียที่ชาติหน้า
โดย
คลิปนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้า
สาธุแล้ว
ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขพิเศษกับอ้ายแม็กทิวเด้อให้สุขภาพแข็งแรง อยู่เย็นเป็นสุขเด้ออ้ายุเด้อ
สาธ
เพิ่น
สาธุ
ที่มีจิตใจเมตตาซอย
มา เพิ่นมาจากมาอัปเดตใหม่อีก
สาธุ
แม่น ขอให้โชคดีเบิดสุขุสุขคนผู้เขาเบิ่งเขาส้ม
หาได้ลูกสาวก็ได้
พอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย